อ๋อสวัสดีครับทุกคนวันนี้ครับเราอยู่กับปลาโลมาตัวน้อยนะครับโอ้โหมีตัวผู้กับตัวเมียนะครับนี่ครับมีสีชมพูนะครับนี่ปลาโลมาน่าจะเป็นตัวเมียนะครับอันนี้สีชมพูนะครับ นี่ตัวต่อไปนะครับ เป็นปลาโลมาสีฟ้าถ้าเป็นตัวผู้นะครับนี่เอ้ยมีใครยืนอยู่ข้างหลังนะครับ นี่ครับ เป็นเจ้าม้านะครับโอ้โหแล้วก็เจ้าคิงคองนะครับส่วนฝั่งนี้นะครับเป็นเจ้าช้างแล้วก็เจ้าควายอู้เจ้าควายทำอะไรครับ เรามาดูรอบๆเลยดีกว่านะครับมีอะไรบ้างอ้าว ตรงนี้ก็มีนะครับ มีอย่างละสองตัวเลยนะครับเนี่ยดูสิ เห็นไหมครับเพื่อนๆ อือหือ นะครับเราจะมาวิ่งข้างๆสระน้ำนะครับ มา นี่อ้าวไม่เดินซะแล้วครับ ไปต้องต้องต้องตีตูดนะต้องตีตูดถึงจะยอมเดิน อ่า โอเคเราต้องไปเดินกับเพื่อนๆนะครับเดินหาเพื่อนๆหลายตัวนะครับนี่มา เอาเพื่อนๆมาเดินด้วย มานะครับ เอาตัวเจ้าม้าก่อนเลย ไป โอ้โหม้านี่วิ่งอย่างเร็วเลยนะครับ ควบไม่ยอมหยุดเลย อือหือคิงคองก็ใช้เล่นนะครับดูครับ ตาเป็นสีฟ้าดูสิเฮ้ยตาเป็นสีเขียว อืม ต่อมาก็เจ้าช้าง แล้วก็อย่าลืมเจ้าควายอีกตัวหนึ่ง นี่โอ้โหวิ่งกันเป็นแก๊ง เป็นแก๊งเลยนะครับ วิ่งกันเป็นวิ่งกันเป็นคณะเลย โอเคสำหรับวันนี้ก็ ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับฝากเพื่อนกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย